สวัสดีค่ะเด็กๆ ใบงานศิลปะสร้างสรรค์สัปดาห์ที่ เจ็ด ชั้นอนุบาล หนึ่งทับหนึ่ง หน่วยวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะมีใบงานทั้งหมด สอง ใบนะคะ ไปชมกันค่ะ ว่าต้องทำอะไรบ้าง ใบงานนี้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีค่ะ พระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ สิบ นะคะ โดยจะมีดอกรวงผึ้งอยู่ด้านล่างนะคะ เด็กๆสามารถดูได้นะคะว่าดอกรวงผึ้งระบายสีอะไร ชุดระบายสีอะไร ตามใจเด็กๆได้เลยค่ะ ใบงานที่สองค่ะ เป็นการให้เด็กๆระบายสีนะคะ ดอกรวงผึ้ง ดอกรวงผึ้งนี้เป็นพันไม้ประจำรัชกาลที่ สิบ นะคะ ดอกรวงผึ้งมีสีเหลือง ซึ่งเป็นสีที่ตรงกันกับวันราชวันพระราชสมภพ คือวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะคะ คุณครูมีดอกไม้ของจริงให้เด็กๆดูนะคะ เห็น เห็นไหมคะว่ามีดอกสีเหลืองสวยงามและมีเกสรด้วย และคุณครูก็มีดอกที่ระบายสีไว้ให้ค่ะ ให้เด็กๆสังเกตดูแล้วก็ระบายให้สวยงามสีเข้มๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ